น้ำจิ้มทำเอง เหนียวเหนียว ฮอทดอกแดง อืม อย่างทอดกรอบมันเป็นเกลียว เออ เขาถึงว่าบอกวิธีเฮ็ดเกี๊ยวง่ายๆ เกี๊ยวอันเดียว นอกนั้นบ่เกี่ยว <laughs> กรอบๆเหมือนไอ้นั่นเลย ข้าวเกรียบ เป็นเกี๊ยวก็แค่เอา มีดหมุนขึ้นไปเรื่อยๆซื่อๆอืม เกี๊ยวก็แบบ วิธีทอด หั่นแบบนี้ ทีๆ อืม ทอดด้วยไฟอ่อน รอบแรก น้ำมันยังไม่เดือดหรอก ตั้งไฟให้อ่อนๆ เอาอันเคาะลงไปเลย เออ เอาบ่อมบ่ดูดน้ำมันข้างในดอก เอาลงไปเลย แต่ต้องเป็นไฟอ่อน อืม พอได้แล้วปุ๊บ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  ค่อยๆไป รู้สึกว่ามันสิเริ่ม บวมๆฟูๆสุกๆละ ฉันก็ไปถามอันยายไอซีต่อเนี่ยไอซีกินยัวต่อ ว่ารอบสองรอบ ฉันก็เลยเอาออกรอบที่สองอะรอบแรกอะ เติมน้ำมันเข้าไปอีกให้มันท่วม รอบที่สองก็เพื่อไฟอ่อนเหมือนเดิมทอดเข้าไปอีกรอบนึง แล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อืม แต่กรอบมาก ใช่ว่ามันจะอร่อย เออ แม่นอยู่ ว่าดังขวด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  ซื้อมาที่ตลาด แพ็คละห้าสิบห้าบาท อืม เบิ่ง คือข้าวเกรียบ สู้ปิ้งบ่ได้หรอก อืม หอม กลัว ปะ กรอบดีปะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ขอมาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ